คือเกาะสวยมาก คนที่นู่นจะภูมิใจมากว่าเขาเป็นทะเลสาบที่ใหญ่ที่สุดรูปซ้ายมืออะครับก็คือเป็นห้องหลักที่จะประจำอยู่ทั้งเช้ากลางวันเย็นชื่อ
อืม ค่ะ
position ว่า dining assistant มันจะเดินเฉลี่ยวันละประมาณสิบห้ากิโลทำงานหกวันอย่างที่บอกครับมันจะหนัก
อืม อืม สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วเนาะนี้มากับในหัวข้อ
สวัสดีค่ะ
Job of the Week นะคะ Saturday Special นะคะ วันนี้เรามาในงานโรงแรมที่ไม่ได้เป็น
ใช่แล้ว
housekeeping เนาะพี่รัฐ
ถูกต้องค่ะ ซึ่งงานนี้นะเขาจะไม่ให้ทำ housekeeping เลย
เขาไปทำในตำแหน่งอะไรอ่ะ
จะเป็นตำแหน่ง dining room นะคะซึ่งตำแหน่งนี้ทำหน้าที่ก็คือดูแลห้องจัดเลี้ยงคอยเติมน้ำ
ค่ะ
แต่วันนี้เราไม่ได้รีวิวเองใช่ไหมคะพี่โบ
ใช่ใช่ใช่
นะ เราก็จะมีน้องที่เคยเข้าร่วมโครงการปี สองพันสิบเก้า มารีวิวงานนี้ให้เราฟังวันนี้ค่ะ
เดี๋ยวไปพบกับน้องกันเลยเนาะพี่รัฐเนาะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวไปเจอกับน้องได้เลยค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ชื่อวัฒนะยุวมดิตกุลนะครับชื่อเล่นชื่อปื้มไปโครงการ
ค่ะ
Work Travel ที่ Grand Hotel ตอนปีสองพันสิบเก้าครับผม
น้องปื้มเรียนที่ไหนเอ่ย
อืม
อ่าเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีครับก็คือมบางมดนั่นแหละหลายคนน่าจะคุ้นชื่อนี้มากกว่า
<laughs>
ครับ
โอเค
ค่ะน้องปื้มอยู่ปีไหนแล้วคะตอนเนี้ย
ตอนนี้ตอนนี้ปีสี่ครับ
ทำไมตอนนั้นเราถึงเลือกงานนี้เอ่ย Grand Hotel
เอาจริงๆตอนนั้นคือก็ดูอยู่หลายงานนะครับแต่ว่าคือส่วนตัวสนใจเรื่องการบริหารโรงแรม
อืม
ตอนนั้นก็เลยอยากเข้าไปดูว่าเออของต่างประเทศอย่างเงี้ยเขาบริหารกันยังไงคุมคนกันยังไงแล้วก็การเอ่อตอนทานอาหารกันของต่างประเทศกันในประเทศไทยก็จะมีหลายๆอย่างไม่เหมือนกันก็เลยอยากไปลองดูครับว่าจะเป็นยังไงบ้าง
อืม
ความพิเศษของโรงแรมนี้ก็คือว่าโรงแรมนี้เขาจะเปิดแค่หกเดือน อีกหกเดือนโรงแรมจะปิดหมด เนื่องจากว่าตัวหิมะเนี่ยจะคลุมทั้งเกาะเลย จะมองไม่เห็นตัวโรงแรม โรงแรมนี้เขาก็จะเปิดเฉพาะช่วงซัมเมอร์ แล้วเขาจะ renovate ใหม่ทุกปีทุกปี ซึ่งเป็นโรงแรมที่สวยมาก ถ้าจะเข้าโรงแรมไม่ได้เข้าฟรีนะคะ จะต้องเสียบัตรเข้าโรงแรมนะ
ใช่
ถ้าใครแบบว่าภาษาดีหน่อย เด็กเราอาจจะได้ทำแบบขายตั๋วเข้าโรงแรม กี่เหรียญนะน้องปื้มเข้าโรงแรม
ถ้าจำไม่ผิดสิบเหรียญครับสิบเหรียญค่าเข้า
อ
อืม
โรงแรม
ืม
โอเค เท่าเดิมค่ะ
แค่เดินไปตรง area โรงแรมไม่จำเป็นต้องเข้าก็คือต้องต้องซื้อตั๋วแล้ว
จริงปะเนี่ย
ใช่
อืม
ใช่ใช่แค่เดินไปถ่ายรูปตรงสวนอะไรเขาเขาก็เก็บตังค์ละ
ค่ะ ค่ะแล้วเป็น
ครับ
อืม
โรงแรมที่ใหญ่ที่สุดที่อยู่ในเกาะเม็กอ่าแมคคิแนกใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ไหน
ใช่ของเกาะแมคคิแนก
แล้วดอกไม้เนี่ยเขาเปลี่ยนทุกเดือนถูกต้องไหม
ใช่ครับเขาเปลี่ยนดอกไม้บ่อยมากสักพักก็จะมาถางอีกแล้ว
<laughs> โอเค
งั้นเดี๋ยวให้น้องรีวิวให้เราฟังได้เลยนะ เริ่มจากสไลด์แรกเลยว่าเม็กซิแกนอยู่ตรงไหน
ครับ
บางคนอาจจะมองภาพไม่ออก
ครับก็เอ่อเม็กซิแกนอยู่ตรงฝั่งเหนือนะครับตรงโรงแรมก็จะ
อืม
เอ่ออยู่ตรงในรัฐเม็กซิแกนนี่แหละเป็นเกาะเอ่อแมคคิแนก
อือหือ
Island
ค่ะ
นะครับก็จะเป็นเกาะแยกออกไป อยู่ตรงเกือบสุดๆไอ้ฝั่งของอเมริกาละเพราะมันก็อยู่เหนือขนาดนั้นแล้วเนาะแล้วก็ช่วงที่ไปก็คือเป็นช่วงที่หิมะเริ่มจะเริ่มจะหมดแล้ว
อ่า
นะครับก็คือจะไม่จะไม่หนาวแต่ก็คือกลางคืนก็คือเสื้อแจ็คเก็ตตัวหนึ่งสองตัวก็คืออยู่ได้ละ
ค่ะ
แล้วตอนกลางวันอากาศเป็นยังไงบ้างเอ่ย
แดดแรงครับไม่แรงเท่าไทยแต่ก็คือก็แรงอยู่แต่ว่าอุณหภูมิจะไม่สูงอุณหภูมิจะประมาณยี่ยี่สิบนิดๆถึงยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดอะไรเงี้ยครับใช่แต่ว่า
ค่ะ อันนี้ไปเดือนพฤษภาใช่ไหมที่แบบยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดช่วงเดือนพฤษภาหรือว่ารวมๆกันหมดเลย
ใช่ใช่ใช่ผมไปเดือน ผมไปประมาณต้นมิถุนาครับประมาณนั้นอากาศกำลังโอเค
ไม่เจอหิมะเนาะ
ใช่ ไม่เจอเลยครับแต่ถ้าถ้าไปก่อนช่วงเหมือนเพื่อนผมที่เป็นคนฟิลิปปินส์ไปก่อนแบบตั้งต้องไปทั้งหกเดือนอะไรเงี้ยมันก็จะเจอหิมะหนักมากคนก็จะน้อยมากช่วงนั้น
ตามภาพเนี่ยก็จะเห็นรถม้าวิ่งรอบเกาะใช่ไหมคะคือเกาะนี้จะไม่มีรถเนาะ
ใช่ครับเขาจะมีเป็นเอ่อรถพยาบาลคันเดียวแล้วก็คันรถส่วนตัวที่อ่าน่าจะเป็นของเจ้าของโรงแรมแต่ว่ามีแค่สองสามคันทั้งหมด
ค่ะ เป็นเกาะอนุรักษ์เนาะ
พี่ก็แบบไปหาข้อมูลมาเนาะเพราะว่าประชากรที่นี่ไม่ได้มีเยอะใช่ไหมน้องปื้ม
อ๋อใช่ครับคนส่วนใหญ่จะเป็นเอ่อนักท่องเที่ยวมาจากรัฐอื่นกันเยอะมากช่วง
อืม
high season ก็คือคนจะแน่นมากๆตอนกลางคืนก็ก็ยังเสียงดังอยู่ก็จะไม่เงียบ จะมีร้านมีอะไร
อันนี้ตามรูปภาพน้องปื้มเล่าให้ฟังหน่อยว่าเป็นยังไงบ้าง
ครับก็เกาะสวยมากนะครับตัวเกาะมันสวยมากแต่ว่าคนที่จะไปก็คือต้องเป็นคนที่ค่อนข้างรักความสงบนิดนึงเพราะคือวิวส่วนใหญ่มันจะเป็นวิวธรรมชาติพวกของซื้อก็คือจะมีแค่แบบ
อืม
basic แต่ว่าถ้าแบบคนแบบชอบปาร์ตี้อะไรอย่างนี้มากๆก็คือจะไม่ได้มีร้านอะไรอย่างนั้นเยอะขนาดนั้นแต่ก็ยังพอจะมีแต่คือต้องเขาก็ตรวจบัตรนะครับยี่สิบขึ้น
ค่ะ อ๋อ คือในเกาะนี้มีผับไหมผับแบบเพลงคันทรีอะไรอย่างเงี้ยมีปะ
ใช่ มีครับมี มีประมาณสองสามร้านเปิดถึงตีหนึ่งตีสองอะไรเงี้ย
ค่ะเราเคยไปไหม
ยังมีอยู่ ผมเข้าไม่ได้คือ <laughs> อายุไม่ถึง
อ๋อตอน <laughs> อายุไม่ถึง
อายุไม่ถึง
ใช่แล้วผมไม่ได้ชอบเรื่องแบบนี้อยู่แล้ว
อ๋อ
ก็เลยแบบเออไม่ได้อะไรขนาดนั้นการเดินทางบนเกาะคนส่วนมากจะใช้จักรยานกัน ก็คือต้องไปเช่าจักรยานที่นั่นหรือบางทีเขาขายถูกมากซื้อเอาเลยก็บางทีอาจจะคุ้มกว่าด้วย
ค่ะ ตอนกลับเราก็ขายให้เขาเลย
ตอนกลับก็คือขายให้กับคนที่อยู่ต่อก็ได้เพราะส่วนใหญ่เออเราไปอย่างเงี้ยเราไม่ได้อยู่ถึงแบบขั้นโรงโรงแรมปิดเหมือนกับ
อืมอืมอืม
เออคนที่ไปคนอื่นบางครั้งคนเขาอยากเช่าต่อหรือว่าอยากซื้อต่อแล้วก็ไอ้นี้ได้เลย แต่ว่าเออจักรยานส่วนใหญ่ที่ถ้าไม่เช่าก็จะไปประมูล นะครับก็คือไปที่ร้านแล้วเขาก็จะมีการประมูลกันเนินเยอะมากที่เกาะถ้าจะเช่าจักรยานไปก็ต้องต้องดูดีๆว่าจะไปไหนไม่งั้นมันปั่นไม่ไหวจริง
อืม
อืม
แล้วแบบ อ่ารูปแบบของบ้านที่อยู่บนเกาะอ่ะ
ครับทั้งตัวบ้านกับตัวโรงแรมจะออกไปสไตล์แบบ เรียกว่าอะไรเชิงเก่าๆนิดนึงดูขลังๆหน่อยๆมันจะไม่เป็นเชิง modern เลยครับก็จะเป็นเชิงแบบแบบบ้านไม้เก่าๆสวยๆ
อืมอืม
ส่วนใหญ่ก็จะไม่ใหญ่มากเป็นเล็ก
เขาค่อนข้างที่จะ safe มากดังนั้นก็คือว่าไม่ให้น้องๆทำกับข้าวเพราะกลัวไฟไหม้ก็เลยว่าจะต้องกินข้าวเป็นของโรงแรมที่
อันนี้ก็จะเป็นที่เที่ยวของที่นู่นเนาะใช่ไหม
ๆใช่ครับ คือตัวเกาะมันจะเอ่อรัศมีรอบๆอะครับมันจะประมาณสิบกว่ากิโลกว่าๆผมจำไม่ได้แล้วสิบกว่าเท่าไหร่
ค่ะ อืม
ใช่ก็เออมันก็เหมือนจะเป็นเกาะตรงกลางก็จะเป็นป่าๆหน่อยจุดสวยๆเยอะเหมือนกัน
ค่ะ
แต่ถ้าไม่อยากเดินก็คือ เอ่อขึ้นรถม้าไปได้
ค่ะรถม้าเท่าไหร่คะอืม
ครับจะเป็นเป็นสองสอง
ค่ะ
rate แต่ว่าคือมันจะเป็นเที่ยวรถม้าเฉยๆไม่เข้า Butterfly House กับอีกอันหนึ่งที่จะเป็น full set คือเข้า Butterfly House ด้วยแต่ว่าถ้าทำงานของเออโรงแรมคือจะสามารถใช้สิทธิ์ได้ฟรีรอบหนึ่งที่เข้า
อืม อ
Butterfly House ได้
ืม ค่ะ
ใช่ครับก็คือไปบอกเขาเลยว่าทำงานที่แกรนด์
อ๋อ
แล้วก็โชว์บัตรใช่
เลิศน่ะ <laughs>
อืม
ใช่แต่ถ้าไม่เอ่อถ้าจะจ่ายเองก็ประมาณสักยี่สิบกว่ากว่าดอลถ้าผมจำไม่ผิดนะ
เลิศเลิศ รอบเกาะใช่ไหมคะ
ไปจุดแลนด์มาร์คครับเขาจะไม่ไม่ได้พาไปรอบๆก็คือจะพาไปตรงกลางแล้วก็วนกลับมา
น้องปื้มไปมายัง
อ๋อ
ผมไปมาสองสามรอบแล้วครับ
ทะเลสาบอะไรนี้สวยไหม
คนที่นู่นจะภูมิใจมากว่าเขาเป็นอะไรนะทะเลสาบที่ใหญ่ที่สุด
อืมอืมอืม
อ่าอ่าอ่าใช่ใช่
ของรัฐหรือของเออที่เป็นน้ำจืดนะครับก็สวยสวยตามรูปเลยแล้วก็มันจะมีจุดที่เล่นน้ำได้ด้วยถ้าเกิดว่าอยากเล่น
อืม อืม แล้วแบบคนคนที่นั่นแบบเขา friendly ไหมในเกาะเขา friendly หรือเปล่า
ถ้าเป็นคนพื้นที่กับนักท่องเที่ยวส่วนมากนะครับใช้คำว่าส่วนมากคือ
ค่ะ
friendly มาก
อืม
ค่อนข้างเออ
อืม
เขาค่อนข้างที่จะโอเคหลายๆอย่างเลยถึงจะเราจะ
อืม
เอ่อพูดไม่ค่อยได้เขาก็ยังเออยังยังรับฟังแบบเออลองใหม่ได้เราขอให้เขาพูดซ้ำได้บางครั้งเขาพูดเร็วไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
น่าไปเนอะ
อืม
<laughs> น่าไปน่าไปเห็นรูปแล้วแบบสวยอ่ะอยากไปอยู่บนเกาะ
อ่ะอันนี้ก็จะเป็นภาพบรรยากาศที่น้องปีสองพันยี่สิบไปมา
อืม
คือน้องตอนนี้ก็ยังอยู่ที่นู่นอยู่เลยเนาะพี่รัฐเนาะ
ใช่
ยังทำงานอยู่ที่นู่น
ก็คือปี เรามีน้องสองคนนะคะที่ไปทำงานปียุคโควิดนะคะที่ที่ยังอยู่บนเกาะนะคะแต่ก็คืออ่าปี
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
วันนี้น้องไม่ได้มารีวิวให้นะคะเนื่องจากตัวสัญญาณอินเทอร์เน็ตก็เลยว่าขอน้องปีสองพันสิบเก้าน้องปื้มก่อนจุดนี้เป็นแบบไหนนะน้องปื้มคือยังไงเอ่ย
อืม
คงด้วยความที่มันเป็นเกาะอะครับมันจะมีหลายจุดที่ก็คือมันติดถ้าไปทางรอบรอบเกาะมันก็จะมีหลายจุดที่มันติดกับทะเลสาบแบบเดินไปก็คือเข้าทะเลสาบได้เลย
อืม
อืม
อืมแล้ว
จุดนี้ก็ที่เขาไอ้ตรงที่เขาถ่ายเนี่ยผมน่าจะเป็นจุดที่ติดกับเมืองเลยก็คือเดินออกมานิดเดียวคือถ้าหออยู่ตรง
อ๋อ
เอ่อเมืองอะครับที่พักอยู่ตรงเมืองก็คือเดินออกมาได้แบบแป๊บเดียวยี่สิบห้านาทีอะไรเงี้ยก็ถึงแล้ว
อืม ค่ะ
ครับ
อ๋อแต่ว่าจุดนี้เล่นน้ำไม่ได้ใช่ไหม
อันนี้ผมจำไม่ได้ละ <laughs> แต่มันจะมีบางจุดที่เขาอนุญาตได้เล่นน้ำได้
<laughs> อ๋อ
ส่วนทางขวาผมคิดว่าน่าจะเป็นห้องสมุดหรือเปล่ามันจะมีห้องสมุดของเกาะที่หนึ่งครับเข้าไปยืมหนังสือได้
อืม ก็แบบดูมีกิจกรรมเนาะเป็นเกาะที่แบบดูมีกิจกรรมก็ยังมีร้านมีห้องสมุดอ่ะก็มีแบบให้มีจุดถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยนักท่องเที่ยวหลากหลาย
งานนี้นะคะก็คือจะเป็นงาน
ค่ะ
Premium location เนาะพี่รัฐงาน
อืม
Grand Hotel นะคะ
ใช่ ก็โรงแรมก็พรีเมียมดอกไม้น้องปื้มเห็นแบบมีอะไรบ้างที่เขาเปลี่ยนนะคะ
โห
ปื้มรู้จักไหมมีอ่ะ
ไม่ไม่รู้จักเลยฮะแต่เขาเปลี่ยนบ่อย <laughs> แต่ตัวดอกไม้เขาค่อนข้างเปลี่ยนบ่อย
เปลี่ยนบ่อยใช่ไหม อืมแต่พี่อินในส่วนของตัวทิวลิปอะไรอย่างเงี้ยสวยมากไหม
ครับ อืม
เขาเขาเปลี่ยนบ่อยแบบขนาดไหนเหรอน้องปื้มแบบเดือนละครั้งหรือว่ายังไง
อืม
คือบางครั้งเขามาผมไม่รู้มันเป็นแค่แบบตัดแต่งหรือว่าแบบเปลี่ยนเลยทั้งอันแต่คือเดือนละครั้งก็คงประมาณนั้นแหละครับหรือบางทีถ้าเกิดว่ามันเกิดมีปัญหาอะไรมาก็จะเปลี่ยนก่อนสองสามอาทิตย์ครั้งอะไรอย่างนี้
เออเออ อื
อืม
มเปลี่ยนบ่อยมากเลยเนาะพี่รัฐ
ใช่ตรง ข้างตรงข้างหน้าโรงแรมตรงลงไปข้างล่างอะครับมันจะเป็นเนินมันจะมีอีกสวนหนึ่งเขาเป็นเรียกเป็น Secret Garden เป็นสวนแอบๆหน่อยตรงนั้นก็สวยมากสวนดอกไม้เหมือนกัน
อืม อื
อ๋ออ๋อพี่เห็นอยู่ในรูปอืม
ม
ใช่ครับใช่
โรงแรมก็ใหญ่มากเนาะอลัง
ใช่เห็นมีร้านไอติมข้างหน้า คือของแกรนโฮเทลไอแกรนโฮเทลตรงเนี้ยครับมันจะมีร้านที่อยู่เป็นสาขาของแกรนเยอะมาก
<laughs> อืม
อืม
ที่จะเป็น work ในเครือของแกรนแล้วคือก็คือจะมีส่วนลดให้พนักงานสำหรับที่ไปกินประมาณสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
อืม โอ้โหเออ
มันมีร้านอาหารด้วยใช่ไหมอะน้องปื้มที่
อืม
มีสองไม่มีสามร้านครับสามร้าน
นี่ แล้วอยู่ใกล้กับโรงแรมเลยไหมคะ
ของแกรน สองร้านอยู่ใกล้ร้านที่สามต้อง adventure นิดหนึ่งครับต้องเข้าไปในป่า
อืม
ปั่นจักรยานกันไป
อืม
ใช่
น้องปื้มได้ไปชิมอาหารของโรงแรมยัง
ชิมครับคือผมไปกินไอ้ตรงที่ตรงป่าไอ้ตรงกลางป่านั่นแหละ
อืม
คือมันก็เป็นเมเมนูเดียวกันแล้วนะครับแต่ว่าไม่ไม่อยากมาตรง dining คนเยอะเกินไป
อันนี้ก็จะเป็นภาพรวมจากมุมสูงของเกาะ
ใช่ใช่แล้ว
ภาพนี้สวยมากนะคะก็คือโดดเด่นแต่มันก็มีโรงแรมอื่นใช่ไหมน้องปลื้มที่อยู่บนเกาะ มีใช่ไหมคะ
มีครับมีโรงแรมอื่น
อืม
ที่มีโรงแรมอีกหลายที่ที่สวยเหมือนกันแต่ก็คือห้องจะเป็นห้องที่ เออเล็กกว่าแต่ก็สำหรับผมก็คือจะรู้สึกว่ามันอบอุ่นกว่าเพราะของแกรนด์มันจะค่อนข้างเป็นทางการนิดหนึ่งมันจะใส่สูทใส่อะไรกันมาด้วย
ผู้ชายไม่ได้ใส่สูทผู้หญิงไม่ได้แต่งเดรสเนี่ยจะเข้าโรงแรมไม่ได้ถูกต้องไหม
เอ่อตัวโรงแรมอันเนี้ยผมไม่ชัวร์แต่คือถ้าเป็นห้องอาหารที่ทำงานนะครับคือถ้าไม่ใส่สูทมาหรือไม่ใส่เดรสมาก็คือถ้าเกิดว่าชุดมันยังสุภาพอยู่เป็นเสื้อเชิ้ตอยู่เขายังพออนุโลมได้ ครับแต่ถ้าเป็นเสื้อยืดอะไรอย่างเงี้ยก็คงคงจะไม่ให้เข้า
อื
โอ้โห
ม <laughs> สุดยอด
high standard โอ้โหสุดยอดคือมีเยอะไหมคะน้องปลื้มรถม้าที่เป็นของ The Grand Hotel ที่อยู่บนเกาะ
รถ รถม้าเยอะมากครับรถม้าเยอะมากแต่ไม่รู้ว่าเป็นของเป็นของ The Grand ทั้งหมดหรือเปล่าแต่ว่าคือจำนวนม้าคือเยอะมากแล้วม้าเป็นม้าของฝั่งอเมริกาครับจะตัวสูงมาก
อืม อืม
จะตัวใหญ่มากๆรูปข้างล่างก็เป็น
เราเคย
Secret Garden
อ๋
อื
ที่บอกครับ
ม
อ
ล่างขวาใช่
อืมอืมสวยเนาะ
ก็เปลี่ยนดอกไม้ตลอดเลยเนาะ Secret Garden อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับเขาก็เปลี่ยนไม่มันไม่มีช่วงไหนที่แบบดูแล้วมันเฉามันอะไรเลยรูปซ้ายก็เป็นบ a ลคอนี่ของโรงแรมนะครับก็บางบางวันก็จะต้องมีมาทำงานตรงนี้เหมือนกันนอกเหนือจากเอ่อห้องอาหาร
อ่า
อ่ะอันนี้ก็คือเป็น
อันนี้
โอเค
บรรยากาศในห้องจัดเลี้ยงใช่ไหม
ครับ
น้องปื้มทำตรงนี้เลยหรือเปล่าตอนที่ไปทำ
เอ่อห้องอ่ารูปซ้ายมืออะครับก็คือเป็นห้องหลักที่จะประจำอยู่ทั้งเช้ากลางวันเย็น
ค่ะ อืม
แต่ว่าถ้าเป็นส่วนของทางขวาล่างอย่างเงี้ยจะเป็นห้องห้อง
อืม
special ส่วนใหญ่เขาจะเปิดก็ต่อเมื่อเป็นเหมือนกับเป็นกลุ่มหรือเป็น
ค่ะ
company อะไรมาเหมาห้องหรือมาจัดงานเลี้ยงพิเศษอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็จะได้ไปห้องนั้นแทน
ค่ะ
อืมแล้วที่นี่มีห้องจัดเลี้ยงเยอะไหมคะน้องปื้ม
ใช่ สองสามที่ครับสองสามที่
แต่หน้าที่หลักๆของเราอ่ะเราทำอะไรบ้างคะในในห้องจัดเลี้ยงอะไรเงี้ยค่ะ
ในในโรงแรม โอ คือตัว position นะครับตอนที่ไปคือด้วยความที่มันชื่อ position ว่า dining assistant
อือฮึ
ดังนั้นคือตัวงานของเราอาจจะค่อนข้างเอาตรงๆก็ค่อนข้างเยอะช่วยเด็กเสิร์ฟไปหยิบของหรือว่าเสิร์ฟน้ำตามที่ลูกค้าต้องการนะครับวันหนึ่งคือเดินค่อนข้างเยอะมากๆสำหรับคนที่เอาพร้อมเดินนิดนึงนะฮะใส่รองเท้าสบายๆไปก็คือผมจับเฉลี่ยครับใส่พวกไอ้
ค่ะ ค่ะ อืม อืม
Apple Watch ที่มันวัดเอ่อระยะทางได้มันจะเดินเฉลี่ยวันละประมาณสิบห้ากิโล
อืม อืม สิบห้ากิโล
อืม
ใช่ใช่เดินไปกลับเดินไปกลับเยอะมากครับจะเฉลี่ยประมาณสิบห้ากิโลในห้องจัดเลี้ยงนั่นแหละเช้ากลางวันเย็น
ค่ะ
นั้นก็คือกลับมาก็คือจะผอมเลยแล้วส่วนงานก็จะมีส่วนของตรงอื่นด้วยอย่างที่ผมบอกไอ้ตรงบาลคอนี่ตรงเอ่อที่ออกไปได้อะครับ
อืม
อืม
บางครั้งเราก็จากที่คอยเสิร์ฟอาหารหรือว่าทำตามลูกค้านี่ก็คือจะเป็นเปลี่ยนเป็นเก็บเอ่อตรงบาลคอนี่จะเป็นการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์กันหรือว่าพวกขนมที่เป็นบุฟเฟ่ต์เล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยครับคือเราจะไม่ได้ไปทำตรงการเสิร์ฟแอลกอฮอล์อยู่แล้ว
อืม
มันจะเป็นอีกส่วนหนึ่ง เราจะทำก็คือคอยเก็บอ่าพวกแก้วพวกอะไรที่ลูกค้าวางทิ้งไว้ ก็จะเป็นงานที่สบายกว่าในห้องอาหาร
แล้วอันเนี้ยยูนิฟอร์มที่เราใส่อ่ะมันมีสองสีก็คือสีขาวกับสีดำ
ครับ อ่าใช่ครับ
ต่างกันไหมเอ่ย
ต่างครับคือก็คือสีขาวก็คือจะเป็นคนที่อยู่กับเด็กเสิร์ฟมันจะเรียกว่ามีเป็นประจำ
อ่ะ
station อยู่ของห้องอาหารอย่างเงี้ยครับทางรูปทางขวาเนี่ยก็คือจะเห็นโต๊ะไล่กันมาถูกไหมครับก็คือตั้งแต่เออมันจะเป็นแนวยาวตรงแต่ละแถวอะครับประมาณสามสี่โต๊ะเขาจะเรียกเป็นหนึ่ง
อืม
station ก็จะไล่ไปถึงประมาณ
อืม
station สามสิบสี่สิบเราก็จะได้ประจำประมาณสาม station
อืม
อืมชุดสีขาวก็คือจะเป็นคนประจำ station กับเด็กเสิร์ฟ
ค่ะ
ข้อหนึ่ง station จะมีหนึ่งเด็กเสิร์ฟนั่นก็เหมือนกับเรา
อืม
co-working กับเอ่อเด็กเสิร์ฟประมาณสองถึงสามคน
ในในรูปภาพก็มีน้องปื้มด้วยเมื่อกี้ใช่ไหมเห็นไหม
ส่วน อ่าใช่ฮะเห็นเห็นแบบแบบเอออยู่ข้างหลัง
<laughs> เออ
ส่วนชุดดำจะเป็นเอ่อ hostess ที่จะคอยพาลูกค้ามานั่งโต๊ะ
ค่ะก็แปลว่าภาษาดีพวกนี้
จริงจะมีสูตร ก็ต้องภาษาดีครับแต่ว่าเอาจริงก็ได้ฝึก ทั้งหมดนั่นแหละเอาจริงๆก็ได้คุยเยอะเหมือนกันตอนที่เอ่อทำชุดขาวมันจะมีอีกชุดหนึ่งที่เป็นชุดเอ่อสูทชุดเขียวอันนั้นจะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
เป็นเกี่ยวกับเรื่องแอลกอฮอล์
อืม
อ๋อ
ใช่จะเป็นแบบเปิดโต๊ะเปิดอะไร
โอเค
ก็ในส่วนของตำแหน่งเนี้ยเนาะพี่รักก็ pay rate จะอยู่ที่ เก้าจุดสองห้า ต่อชั่วโมงนะคะ
อือฮึ ค่ะต่อชั่วโมง
อืม
ก็คือไม่ว่าจะทำตำแหน่งไหนก็ได้ rate เท่ากันเนาะแล้วก็จะมีอยู่ในเครือของ
ใช่
The Grand อีกใช่ไหมคะน้องปื้มที่เป็นชุดแดงๆใช่ไหมยูนิฟอร์มสีแดง
ชุด ชุดแดงก็ถ้าไปจะมีโอกาสได้ใส่ครับก็สักเดือนละประมาณสองถึงสามครั้งที่จะไปจัดอีเวนต์
อืม ค่ะ อืมเป็น
นอกสถานที่
อ๋อ
เป็นชุดจัดอีเวนต์ จะต้องเปลี่ยน
นอกสถานที่ครับส่วนใหญ่จะเป็นอีเวนต์กลางแจ้งอย่าง
ค่ะ
มีอีเวนต์หนึ่งยกตัวอย่างก็คือแบบอีเวนต์พายเรือที่เขาแบบจะพายกันมาแล้วเอาเดอะแกรนด์หรือว่าเกาะเนี่ยเป็นเส้นชัยพายกันมาตั้งแต่รัฐไหนไม่รู้ก็คือจะมาจบตรงนี้แล้วเราก็จะเป็นอีเวนต์กลางแจ้งที่เป็นจัดเหมือน celebration อะไรอย่างเงี้ยให้เขากันก็จะใส่เป็นชุดแดงหมวกแดงอ่ะกางเกงกางเกงเหมือนเดิมแล้วก็หน้าที่ก็จะแตกต่างกันไปครับ
อ๋อ
อย่างของผมผมไม่อยากไปเอ่อดูเรื่องการเสิร์ฟหรือผสมแอลกอฮอล์อะไรเงี้ยผมก็จะไปแบบเดินเก็บขยะระหว่างงานเนี่ยแทน
ค่ะ
ครับ
นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศห้องทำงาน
อืม
นะคะทั้งหมดเลยตอนเช้าจัดแบบไหนตอนเที่ยงจัดแบบไหนอันนี้คือเขาจะเทรนให้ทั้งหมดเลยใช่ไหมน้องเปิ้ม
เขาจะบอกคร่าวๆครับส่วนใหญ่คือเราจะต้องเรียนรู้จากงานจริงเอง
ค่ะ อืม
แต่ว่ามันใช้เวลาปรับตัวก็ไม่ได้นานขนาดนั้นอาทิตย์สอง
อืม
ค่ะ
อาทิตย์มันก็จะน่าจะพอรู้ตำแหน่งของเกือบหมดละ
ค่ะ
ใช่
อืม
เก่งมาก
อันนี้ผมขอเสริมเพิ่มเติมนะครับคือตอนเช้า
อืม
ค่ะ
เขาจะจัดเช้ากับกลางวันนะครับเขาจะจัดเป็นเอ่อโต๊ะบุฟเฟ่ต์
ค่ะ
อือหือ
ตอนเช้าเราไม่ต้องทำอะไรแต่คือตอนกลางวันที่เราหลังจากเราเอ่อหมดกะตอนเช้าอะครับก่อนที่เราจะกลับเราต้องช่วยเขายกโต๊ะกับ
อืม
อ๋อ
ยกเก้าอี้เพื่อจัดเป็นโต๊ะบุฟเฟ่ต์แล้วพอกะกลางวันเสร็จก็คือต้องช่วยเก็บโต๊ะพวกนั้นทั้งหมด
อืม ค่ะ โอเค
ก่อนที่จะเข้ากะเย็น
โอ้โหเก้าอี้เนี่ยเท่าไหร่บอกได้ไหม
ครับ เยอะเยอะมาก ยกยกเยอะมากนะครับคือโต๊ะโต๊ะมันก็หนักมากแล้วก็แบบเราต้องปูโต๊ะต้องเออ
คือ อืม
เออเออ
อืม
เรียกว่าอะไรทำผ้าจัดตามเขา
อื
วางจานหรือว่าพวกที่แบบมันจะมีของตกแต่งเขาอะครับที่แบบเอาไว้คุมอาหารอีกทีหนึ่งเราก็ต้องเป็นคนยกมาเหมือนกัน
ม ค่ะ อ่าอ่าอ่า แล้วดูดฝุ่นด้วยไหม
แล้วคือ เออ
ดูดฝุ่นด้วยป่ะ
ดูดฝุ่นด้วยลืมเลยใช่
อ่าเออดูดฝุ่นห้องจัดเลี้ยงด้วยอืม
ทุกเอ่อตอน ตอนกะหลังจากเอ่อกะเช้าจบอะครับกะเช้าจบกับกลางวันจบแล้วแต่ว่าคนใครเป็นคนเข้ากะนั้นแต่คือส่วนใหญ่คนที่ทำเช้าเสร็จก็คือดูดดูดฝุ่นทำความสะอาดหลังจาก
ไหน ค่ะ อืมอืม
อืม
จบเช้าเลยคนทำกลางวันก็คือทำความสะอาดหลังจากนั้นเลย
อ๋อ
ใช่ทำความ
นะ
แล้วก็
สะอาดก็คือสองคน
ต้องเตรียมไว้ด้วยเออน้องๆจะ
อืม
สอง
ต้องเตรียมด้วยว่า
สามคนใช่ครับห้องมันค่อน
เออ
แต่น้องปลื้มแล้วคือแต่น้องแล้วคือเหมือนว่าสามกะ
ข้างใหญ่
เช้ากลางวันเย็นก็คือจัดโต๊ะไม่เหมือนกันอีกถูกป่ะ
มันจะมีเปลี่ยนบางส่วนครับใช่ก็ต้องเป็นเราก็ต้องเป็นคนยกแล้วก็ไอ้นี่เอง
เมื่อกี้เป็นในส่วนของตัวการทำงานแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะมาในของ
การทำงานแล้วใช่
housing เนาะอันนี้จะเป็นที่พักที่พักเนี่ยก็จะมีหลายบ้านนะคะที่ที่อยู่บนเกาะปีหนึ่งไปอาจจะพักพักที่นี่อีกปีนะปีถัดไปอาจจะพักอีกที่หนึ่งนะคะ
ครับ ครับมีหลายบ้าน อืม
ซึ่งมันก็ขึ้นอยู่กับว่าทางน้องเราอ่ะคนแรกที่ไปอ่ะจะไปเลือกบ้านไหนแล้วทีนี้เขาก็จะให้เด็กไทยอยู่บ้านหลังนั้นตลอดเลยเนาะ
ครับก็
ค่ะ
อันนี้ผมขอเสริมเพิ่มเติมนิดนึงนะครับของตัวบ้าน
จ้ะ อืม
คือตัวบ้านนะครับด้วยความที่ปีที่ผมไปอะผมเป็นผู้ชายคนเดียว
ค่ะ
ส่วนอีกเก้าคนอะเป็นผู้หญิงหมดเลยดังนั้น
อืม ค่ะ
กลุ่มของผมจะเป็นคนเดียวที่ได้ออกไปบ้านแยกก็คือส่วนของกลุ่มผู้หญิงจะแบ่งครึ่งครึ่ง
อืม
เออเขาเปิดเป็นหอใหม่ครับตรง หอเนี้ยคือจะค่อนข้างไกลจาก The Grand Hotel
อืม
มากๆก็คือถ้าเดินอาจจะต้องใช้เวลาประมาณสามสิบถึงสี่สิบนาทีเลย
อืม
อืม
แต่ว่าคนส่วนใหญ่ก็จะเลือกที่จะปั่นจักรยานกันไปแต่ว่าตรงนั้นก็คือจะส่วนกลางดีห้องดี
ค่ะ อืม
ใช่แต่ว่าก็จะมีหอในเมืองอีกสองที่ก็จะแบ่งเป็นชายหญิงเหมือนกัน
ค่ะ อืม อืม
แต่ว่าเขาไม่ได้เคร่งนะครับว่าแบบเออผู้หญิงเข้าไม่ได้ผู้ชายเข้าไม่ได้แค่แบ่งแบ่งเฉย
ค่ะ
อืม
อืม
ๆเออส่วนผู้หญิงก็จะนอนในเมืองถ้าเป็นในเมืองก็จะดีหน่อยตรงที่แบบมีร้านอาหารอะไรเงี้ยครับแล้วก็ใกล้
อืม
เดอะแกรนด์มากกว่า
อืมอ๋อคือเขาเขามีความเขามีความโซนอ่าโซนบอกว่าในเมืองแล้วก็นอกเมืองด้วยเหรอในเกาะ
ใช่ ใช่ใช่
อืมอุ้ยน่ารักจังเรียกว่าโซนในเมือง
ก็แล้วแล้วแล้วแต่ว่าเราจะเลือกได้ไหม
อืม
ว่าเออต้องอาจจะต้องบอกเขาถ้าเราถ้าเรารู้ข้อมูลตรงนี้มาก่อนว่าเอออยาก
<laughs>
อ่ะ
อยู่ในเมืองนะ
เออ
หรือว่าอยากอยากอยู่ไกลแต่ว่าถ้าถ้าจะอยู่ไกลตรงเนี้ยก็คือห้องดีหน่อยแต่ก็แลกกับไม่ค่อยมีของกิน
ดีมาก ค่ะ ค่ะ
<laughs> ตรงนั้นก็คือมีแค่เป็นตู้ตู้กด
อืม
snack ให้อะครับ
ค่ะ
กับกับเอ่อพวกตู้เสื้อผ้าอะไรอย่างนั้นแต่ถ้าอยู่ในเมืองก็คือทุกอย่างจะค่อนข้างง่ายมีร้านพิซซ่ามีร้านเอ่อซักผ้าอะไรอย่างนี้
อืม เนาะ
เลย
ก็เดี๋ยวปีหน้าถ้าใครเล็งงานนี้ไว้นะบอกเลยว่าไปถึงปุ๊บขออยู่ในเมืองถ้าเกิดว่า
ใช่ ถูก
อะแล้วแต่ <laughs> นี่แล้วแต่
แล้วแต่ว่าหรือว่าใครหรือแล้วแล้วแต่ความชอบเนาะเหมือนที่น้องปื้มบอกว่าชอบแบบบรรยากาศอีกแบบนึงแต่ว่าต้องเดินทางใช้เวลา
ครับ ครับ
อืม
หน่อยหรือว่าชอบในความเป็นเมืองที่มีร้านอาหารอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ครับ แต่ครับแต่ถ้าเอาจริงถ้าอยู่กับเอ่อ
ครับ
mate คนไทยได้ก็จะดี
อืม
คือคือบอกเขาขอเปิดเป็นห้องใหม่แล้วแบบก็เอออยู่ด้วยกันกับคนไทยก็จะ
อืม
อืม
ดีเหมือนกันเพราะบางครั้งของต่างชาติกันนิสัยมันบางครั้งวัฒนธรรมมันเข้ากันไม่ค่อยได้
แล้ว อืม
ใช่ก็จะอาจจะทำให้มีปัญหาส่วนนั้นมาได้
ค่ะค่ะมีทุกที่มีทุกงานเป็นแบบนี้เหมือนกันนะคะเพราะมันก็จะมีทั้งยุโรปบ้างตุรกีบ้างหรือโน่นนี่หลายๆหลายๆชาตินะคะอ่า
อืม ใช่ครับใช่
เรทค่า เรทค่าที่พักเนี่ยอยู่ที่สิบเจ็ดเหรียญนะคะสิบเจ็ดเหรียญเนี่ยค่าที่พักรวมอาหารแล้วสามมื้อนะคะอืมอันนี้ก็จะเป็น อาหารที่เรากินของโรงแรมใช่ไหมคะน้องปื้มภาพ
ใช่ครับเอ่อ
อันนี้คือเราไปทานที่โรงแรมเลยใช่ไหม
มันจะเป็น cafeteria หรือเป็นโรงอาหารของพนักงานก็คือจะมีให้ทั้งสามมื้อเลย
ค่ะ
ใช่แต่พอก็คือมื้อเช้าก็สักเจ็ดโมงกว่าประมาณเกือบเกือบพอพอเอาจริงคือเข้างานประมาณเจ็ดโมงไงครับ
อ่ะ
อืม
พอประมาณสักเจ็ดโมงครึ่งอะไรเงี้ยเขาก็ปิดแล้วฝั่งตอนเช้า กลางวันเย็นก็มีให้เหมือนกัน
ค่ะ
แล้วถ้าวันไหนที่แบบ off อะไรเงี้ย
เดย์ออฟก็มากินได้ครับมากินได้ถ้าไม่อยากไปกินที่อื่น
อ๋อ
ใช่ก็มากินได้เอ่อแต่ว่าอาหารก็จะไม่ไม่ได้หลากหลายขนาดนั้นนะครับแต่ก็คือก็มีเปลี่ยนไปมันจะมีเป็นบางวันที่เป็น
อืม
special ที่จะเมนูแตกต่างกัน
ค่ะ
อย่างวันเขาเรียกเป็นวัน Jamaica Day อย่างเงี้ยครับ
อืม
อืม
คือของเด็กเสิร์ฟเอ่อส่วนมากที่ร่วมงานด้วยจะเป็นชาวจาเมกาใช่ไหมครับ
อืมค่ะ
พอเป็นชาวจาเมกาเยอะๆเขาก็เลยแบบมีการขออะไรเงี้ยว่าเป็นวัน Jamaica Day ก็จะเป็นอาหารจาเมกาวันนั้นทั้งวันเลย
อ๋อ
อื
ใช่ใช่
คือ
หรือว่าถ้าเป็นอีเวนต์นอกสถานที่อย่างเงี้ยครับถ้าส่วนมากถ้าเป็นอีเวนต์นอกสถานที่ก็คือจะไม่กลับมากินที่
อืม
cafeteria ก็คือจะไปกินที่อีเวนต์นอกสถานที่เลย
อืม แล้วเราแบบอยู่ตรงนั้นอะสองเดือนครึ่งสามเดือนเนี่ยเบื่อไหมอาหาร
ใช่ ค่อนข้างครับค่อนข้างแต่คือ
<laughs>
คือหลังๆผมก็ไม่ได้ไปกินที่ cafeteria บ่อย
อืม
คือตอนนั้นที่ผมไปมันมีคนไทยทำงานอยู่ที่ร้านอาหารอีกร้านหนึ่งด้วย
อืม
อื
อืม
ก็เลยไปร้านพิซซ่าร้านนั้นบ่อย
ม ก็เป็นบรรยากาศเออคือแบบเวลาวัน
ปั่นจักรยาน
day off อะไรอย่างเงี้ยเราปั่นจักรยานรอบเกาะไหมอย่างเงี้ยใช่ไหม
ก็คือส่วนของ day off อาทิตย์หนึ่งก็จะมีวันหนึ่งเนาะที่เราจะได้
อืมโอ้โหคือได้ แค่วันเดียวเหรอไม่ใช่สองวัน
day off ใช่ได้แค่วันเดียว
อืมแปลว่าทำงานหกวัน
วันเดียววันเดียว ทำงานหกวันก็คืออย่างที่บอกครับมันจะหนักทำงานหกวันวันละสิบห้ากิโลก็จะต้องคูณเอาเองว่าเออวันอาทิตย์หนึ่งเดิน
อืม โอ้โห
กลับมาผอมไหมอ่ะ
เดิน
ใครต้องการชั่วโมงงานเยอะที่แบบไม่
ผมน้ำหนักลดไปประมาณเกือบสิบโลครับในภายในสองเดือนครึ่งจะ
อืม
ก็สำหรับเขาอยากได้แบบน้องที่อยากทำงานเยอะๆนะคะอยากเก็บตังค์แบบบางคนบอกว่าพี่คะมีงานไหนที่หางานสองได้เป็นคำถามแบบสุดฮิตมาก
อืม
อืม
เนาะแต่ทีนี้ถ้ามาเดอะแกรนด์คุณทำหกวันแล้วไม่จำเป็นต้องหางานสองพักผ่อนดีกว่าหนึ่งวันใช่ไหมคะน้อง
ครับ
ใช่
ปื้ม
ใช่วัน day off ก็ควรจะพัก <laughs> ครับ แต่คืออย่างผมวันแรกๆช่วงแรกๆก็พักครับแต่พอ เอาจริงๆคืองานมันเริ่มตั้งแต่เออเจ็ดโมงกว่าแต่ว่ามันสิ้นสุดตอนสี่ทุ่มครึ่งอันนี้สี่ทุ่มครึ่งคือ
อืม
late เกือบสุดนะครับปกติคือมันเลิกสี่ทุ่มแต่บางครั้งมันจะโดน
อื ม
shift ไปอีกครึ่งชั่วโมงแล้วแต่ว่าลูกค้ามันเหลือเยอะขนาดไหน
ค่ะ
อืม
ค่ะ
แต่พอเราทำไปสักพักเอาจริงร่างกายก็จะเริ่มปรับได้ ส่วนพอหลังๆ
อ๋อ
day off ผมก็จะไม่พักนอนอยู่ห้องแล้วก็จะออกจากเกาะไปเที่ยวในเมืองอะไรอย่างนี้มากกว่า
อืม อ่ะ
อันนี้ก็จะเป็นใช่
ออกจากเกาะแบบไหนยังไงนะคะตามภาพเลยอันนี้จะเป็นท่าเรือใช่ไหมคะแล้วสำหรับ
เออ
ครับใช่
พนักงานเดอะแกรนด์เนี่ยเขาจะมีส่วนลดให้
ใช่ใช่
อืม
คือของแกรนจะมีส่วนลดหลายร้านนะครับร้านร้านอาหารที่ไม่ได้ co กับแกรนก็มีส่วนลดให้แต่ของเอ่อของเกาะมันจะเป็น
อืม
service ที่ให้พนักงานที่ทำงานที่เกาะ
ค่ะ
ของเอ่อถ้าเกิดว่าอยู่ในเกาะอะครับแล้วต้องการที่จะออกไปเที่ยวในเมืองแล้วค่อยนั่งเรือกลับมาเราต้องขอซื้อ
อืม อืม
ตั๋วจากในเกาะเป็นวันเป็นแบบไปตั๋วไปกลับอะครับ
อืมค่ะ
ใช่ อันนี้ผมรู้มาเพราะว่าตอนที่ออกจากเกาะไปแล้วอ่ะไปซื้อตั๋วที่นอกเกาะเขาบอกว่าเออถ้าจะซื้อแบบ มาซื้อที่เนี่ยไปซื้อที่ในเกาะมันถูกกว่า
อื
อื
ใช่ก็
ม
ม
คือแค่เพราะว่าซื้อข้างนอกเขาเขาไม่ไม่ไม่ดูว่าเราเป็นพนักงานหรือเปล่า
อืม
ใช่ครับถ้าซื้อในเกาะก็คือบอกเขาเลยว่าเอาไปกลับ
เอาไปกลับมันก็จะถูกกว่าใช่ไหม
วันนี้
ประมาณเท่าไหร่คะน้องปื้ม
อืม
เอออันนี้ผมจำไม่ค่อยยี่สิบกว่าๆเหมือนกันยี่สิบสามสิบเหรียญส่วนของตัวเรือจะมีไปของมีสองเจ้านะครับเป็นสตาร์ไลน์อันหนึ่งกับอีกอันหนึ่งผมจำชื่อไม่ได้ละ
ค่ะ อืม อืม
แนะนำแนะนำสตาร์ไลน์นะครับ
สตาร์ไลน์
แนะนำสตาร์ไลน์ทุกคนพูดเหมือนกันว่าแนะนำ
ต่างกันใช่ไหมคะ
สตาร์ไลน์นะ
สตาร์ไลน์
ต่างกันใช่ไหมคะ
ต่างกันครับเขาบอกอีกเจ้าสกปรกเอาจริงๆเขาบอกอีกเจ้าค่อนข้างสกปรกกว่า
อ๋อ <laughs>
เออ
โอเค
มันจะออกไปได้คือออกไปฝั่งของ แมคคินอลเอ่อซิตี้ได้กับของเซนต์อิกเนสได้ครับทั้งสองฝั่ง
อืม พอเข้ามาในเมืองก็จะมีวอลมาร์ทใช่ไหมมีวอลมาร์ทมีอะไรเนี้ยเออ
อ่าใช่มีวอลมาร์ท
ค่ะ
อันอันนี้ขอเป็นทิปเพิ่มเติมนะครับว่าสำหรับวัน
อืม
day off พยายามอย่าเป็น day off เหมือนผมคือผม day off วันอาทิตย์
อืม
แล้ววันอาทิตย์ในเมืองรถบัสไม่วิ่ง
อ๋อ
อ๋อเหรอ
ใช่อย่างนั้นผมก็คือเรื่องไปวอลมาร์ทเนี่ยก็คือตัดทิ้งได้เลยมันจะไปไม่ได้ พยายามหาลองผมไม่ชัวร์วันนี้คือปฏิทินการวิ่งเขาเปลี่ยนอะไรหรือยัง
อืมอืม
อาจต้องเช็คก่อนแล้วก็
ค่ะ
คือเรื่อง day off ขอคุยได้ครับหรือว่าวันนี้รู้สึกไม่พอใจก็คือขอขอเปลี่ยนได้
ค่ะ อืม
เอาเป็นวันที่มันโอเคที่สุด
โอเคค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นสถานที่เที่ยวของที่นู่นนะคะแบบสถานที่เด่นๆอะไร
อ่าในเกาะ
ในเกาะเป็นแลนด์มาร์คของเกาะอะไร
อย่างนี้เออ อันนี้ก็เหมือนกัน
อันนี้น้องปื้มถ่ายหมดหรือยังถ่ายรูปอยู่ในเกาะแบบเนี้ย
ถ่ายครบครับอ่าที่บอกว่าเป็นตัวรถม้าทัวร์เนะครับก็คือ
<laughs> อืม
ค่ะ
อืม
ที่พี่เอามาหกรูปนี้ก็คือพาไปพาไปครบ
อ
อ๋
พาไปครบหืมดเลย
ม
อ
ใช่ก็คือรถม้าจะพาไปแลนด์มาร์คครบเลย
ค่ะ
อ่ะ
อ่า
จบลงไปแล้วนะคะกับน้องปื้มเนาะพี่รัฐวันนี้
<laughs> ใช่โอ้โห ละเอียดมากนะคะให้เห็นภาพเลยคืออันไหนที่พี่รัฐแบบว่าไม่
ใช่ ยังไม่รู้เออ
ไม่รู้หรือพี่รัฐพี่โบยังไม่ชัวร์อะไรเงี้ยน้องปื้มแบบชัดเจนมากนะคะวันนี้ก็ต้อง
ใช่ค่ะ ขอขอบคุณ
ขอขอบคุณนะคะขอบคุณจริงๆเนาะที่แบบมีส่วนร่วมกับเรามาให้เวลามาอธิบายนะคะให้เป็น
ค่ะ
guideline สำหรับคนที่เล็งงานของ The Grand Hotel ไว้อยู่จะได้แบบมองภาพออกว่าจะต้องเตรียมตัวแบบไหนจะต้องไปเจออะไรบ้างนะคะเหมือนที่น้องบอกว่าหนึ่งแหละคุณต้องเจอคุณทำหกวันต่อสัปดาห์นะถ้าคุณไหวคุณโอเคไหมหกวันต่อสัปดาห์แล้วอ่ากับข้าวก็ต้องกินของโรงแรม
อืม ใช่ค่ะ
สามมื้อนะคะแล้วว่าเวลาเวลาเดินทางออกจากเกาะต้องนั่งเรือ
ใช่
ไม่แนะนำให้มาวันอาทิตย์เนาะ
อืมอะไรอย่างเงี้ยเออคือ
อาทิตย์ใช่แต่ผมไม่รู้ว่ารถรถเออรถบัสเขาเปลี่ยนหรือยัง
มันก็ได้ ซึ่ง
ครับ
อืม
ได้แบบได้ได้แง่คิดหลายอย่างนะคะการใช้ชีวิตอยู่บนเกาะของแมคคิแนก
อืม ใช่ค่ะ
ครับ
นะคะ
มีมีอีกเรื่องหนึ่งผมขอเสริมก่อนก่อนจะจบคือเรื่องของตัวเอ่อวัฒนธรรมเพื่อนร่วมงานอัน
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
อ่าค่ะ
นี้คือจะเป็นสิ่งที่ผมต้องใช้เวลาปรับเยอะกว่าการเรียนรู้การทำงานจริง
ค่ะ อืม อื
ซะอีก
อืม
ม
อย่างที่บอกว่าคนที่เอ่ออยู่ที่นู่นจะเป็นชาวจาเมกานะครับเรา
ค่ะ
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 ต้องใช้เวลา ปรับตัวกับเขาค่อนข้างเยอะแล้วถ้าจะเป็นทิปแนะนำก็คืออย่ายอมเขาเกินไป <laughs> คือคนไทย
<laughs>
คนไทยจะมีนิสัยค่อนข้างที่จะห่วงความรู้สึกคนอื่น
<laughs>
อืม
แบบประนีประนอ่มอะไรอย่างนี้มากกว่า
อืมใช ใช่
อืม
แต่ของจาเมกาจะไม่ไม่ไม่ค่อยมี
ค่ะ
feel นี้
อืม
อืม
ดังนั้นถ้าเกิดว่าแบบเด็กเสิร์ฟอยู่ใช้เราทำงานเยอะๆอย่างเงี้ยบางครั้งเรายุ่งแบบไม่ไหวแล้วอย่างเงี้ยก็คือต้องปฏิเสธไปเลยว่ามันไม่ไม่ได้แล้ว
อืม อ๋อ อื
หรือไม่ก็บอกไปเลยว่าเออไม่ใช่
ม
station เรานะ
อืม
ก็ต้องบอกไปตรงๆเลยไม่งั้นงานจะหนักเกินไป
ก็ต้องบอกไปตรงๆใช่ถูกต้องถูกต้อง
ใช่ไม่งั้นงานจะหนักเกินไปครับ
อืมค่ะโอเคอุ้ย
โอเค
thank you มากๆขอบคุณมากๆนะคะวันนี้มีประโยชน์มากๆเลยสำหรับน้องที่แบบว่าอ่าสนใจงานของ
สนใจงานนี
The Grand Hotel อยู่เนาะ
้ใช่ค่ะ
อืมสำหรับพี่พี่ก็ชอบโรงแรมนี้มากซึ่งเป็นโรงแรมที่แบบ มันอลังอ่ะแล้วก็แบบมันมีความคลาสสิกที่อยู่เกาะนะคะการที่ได้ไปเกาะนี้อ่ะคือเป็นเกาะท่องเที่ยวด้วยซึ่ง
อืม ไม่ได้
จะมันไม่ได้ไปได้ง่ายๆอ่ะ
ปีหนึ่งเปิดเออใช่แล้วปีหนึ่งแบบเปิดเปิดแบบเดียวด้วยซ้ำพี่รัฐ
<laughs> เนาะพี่โบ อืมโชคดีนะคะโชคดีมากแล้วก็ไม่ใช่เป็นเกาะที่เงียบด้วยมีหลายโซนมีทั้งโซนในเมืองและก็นอกเมืองนะคะโอเคจ้ะขอบคุณมากค่ะ
โอเคขอบคุณนะคะน้องปื้ม
ครับ
โอเคจ้า
ครับ
ค่ะบ๊ายบายค่
สวัสดีค่ะบ๊ายบา
ครับ
ะ
ยบ๊ายบายค่ะสวัสดี
ครับ
ก็จบลงไปแล้วนะคะกับการพูดคุยกับทางน้องปื้มนะคะกับงาน
ค่ะ อืม
Grand Hotel วันนี้เนาะพี่รัฐเนาะ
ค่ะ น้องพูดเก่งมาก
อ้าว ใช่
<laughs> พูดละเอียดมากฝากกดไลค์กดแชร์นะคะเรามีทั้งอ่า
โอเค ใช่ค่ะ
ไอ จี อ่า Facebook แล้วก็
YouTube
<laughs> นะคะมีหมด่เลยเนาะวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนเนาะพี่โบค่ะแล้วเจอกันใหม่วันเสาร์หน้านะคะ
ใช ค่ะ เดี๋ยวเสาร์หน้ามาดูอีกรอบนึงแล้วกันเนาะว่าจะเป็นงานอะไรนะพี่รัฐ
โอเค อืม ใช่ถูกต้องค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย